ถ้าวันหนึ่งคุณตื่นขึ้นมาแล้วจำไม่ได้ว่าตัวเองอยู่ที่ไหน จำไม่ได้ว่าคนตรงหน้าคือใคร แม้แต่ชื่อของตัวเอง คุณก็ยังไม่แน่ใจ พ่อฉันเคยเป็นคนที่อารมณ์ดีมาก ชอบเล่าเรื่องเก่าๆ รายละเอียดก็จำได้หมด แต่วันหนึ่งเขาเริ่มถามคำถามซ้ำๆเดิมๆว่า ตอนนี้ปีอะไรนะ
พ่อพ่อนี่ดิ ตลกคลิปตลก ตลกเนาะ
เออตลกตลกเอ้ยดูดูมันทำอะไรนะ
มันกินมันกินพ่อมันกิน
เออเดี๋ยวนะพ่อเขาถามอะไรหน่อย
พ่อว่าไงพ่อ
นี่ปีอะไรนะ
เอ้าก็ปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเองพ่อ
เหรออ้าวนึกว่าสองพันห้าร้อยสี่สิบกว่าเออแล้วแกอายุเท่าไหร่แล้วล่ะนะ
ก็สิบ เจ็ดเลยพ่อ
เหรอ
คุณพ่อเคยเป็นคนร่าเริง จดจำวันสำคัญของลูกๆได้หมด
เป็นอะไรหรือเปล่าลูก
ไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นพ่อ
เหรอโอ้ งงลืมง่ายช่วงนี้มันลืมยังไงไม่รู้งง
ก็ถามทำไม อ๋อ
ไม่เป็นไรหรอกก็แค่นั้นแต่คนแก่แล้ว
อ๋อ
เขาเริ่มลืมตารางนัด ลืมแม้แต่กระทั่งชื่อลูกของตัวเอง
ฟังดูน่ากลัวใช่ไหมคะ แต่นี่คือความจริงของคนที่ป่วยเป็นโรคอัลไซเมอร์ค่ะ
สวัสดีจ้าลูกทำอะไรบ้าง
ทำการบ้านไงพ่อ
วิชาอะไร
การบ้านการบ้านนั่น
ทำได้ไหม
ทำได้ทำได้นี่หนึ่งบอกเอ๋ยถูกเลย ถูกแน่ สองหกสองแปด
อุ้ยคุณรู้หรือเปล่าว่าวันนี้เป็นวันเกิดลูกเรา
เหรอเอ้าไม่ไม่ใช่ผ่านมาแล้วเหรอ
จะบ้าเหรอวันนี้วันเกิดลูกเรานะ
เหรอโอ้ตายแล้วยังไม่ได้เตรียมอะไรให้มันเลย
ใช่ งั้นเราไปเตรียมของกันไหม
เออ
ไปกัน
ปกติเมื่อก่อนคุณพ่อเคยเป็นคนที่ร่าเริงมาก แต่ในปัจจุบันกลับกันคุณพ่อกลับจำอะไรไม่ได้เลยสักอย่าง ทั้งในเรื่องที่เคยไปเที่ยวด้วยกัน วันที่เรามีความสุขมากๆ แต่มันน่าเสียดายที่พ่อเขาเปลี่ยนไปแล้ว
วันนี้เราจะพาคุณไปเข้าใจโรคนี้ให้มากขึ้น ทั้งอาการ สาเหตุ และการดูแล เพราะวันหนึ่ง คนใกล้ตัวคุณ หรือแม้แต่ตัวคุณเองอาจจะเผชิญกับมันก็ได้
อัลไซเมอร์เป็นหนึ่งในโรคที่เกิดจากความเสื่อมถอยของการทำงานหรือโครงสร้างของเนื้อเยื่อสมอง ซึ่งมักพบในผู้สูงอายุ ไม่ใช่ความเสื่อมถอยตามธรรมชาติ เพราะว่าผู้สูงอายุไม่จำเป็นต้องเป็นอัลไซเมอร์ทุกคน แต่เป็นความเสื่อมที่เกิดจากโปรตีน ชนิดที่เรียกว่าเบต้าอะไมลอยด์และโปรตีนเทา เบต้าอะไมลอยด์จับกับเซลล์สมองและโปรตีนทำให้เกิดการพันในเซลล์สมอง จะส่งผลให้เซลล์สมองเสื่อมและฝ่อลง รวมถึงทำให้การสื่อสารระหว่างเซลล์สมองเสียหายนะครับ การสะสมของเบต้าอะไมลอยด์และโปรตีนเทาส่งผลให้ประสิทธิภาพของการทำงานของสมองค่อยๆลดลง เริ่มจากสมองส่วนฮิปโปแคมปัสที่มีบทบาทสำคัญในการจดจำข้อมูลใหม่ๆ เมื่อเซลล์สมองนี้ถูกทำลาย ผู้ป่วยจะเริ่มมีปัญหาเรื่องความทรงจำ โดยเฉพาะความจำระยะสั้น จากนั้นความเสียหายที่เกิดขึ้นจะแพร่กระจายไปสู่สมองส่วนอื่นๆ และส่งผลต่อการเรียนรู้ ความรู้สึก ภาษา พฤติกรรม ที่บ้านมีใครเป็นโรคเรื้อรังไหมครับ
ทุกคนก็สุขภาพดีกันหมดเลยค่ะ ไม่มีใครเป็นโรคอะไรเลยค่ะ
แล้วมีใครเป็นอัลไซเมอร์ไหมครับ
เรื่องนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะ
ถ้ามีโรคเหล่านี้ก็อาจเป็นส่วนสำคัญ หรือสาเหตุที่ทำให้เกิดโรคอัลไซเมอร์ได้ เช่นกันครับ ขออนุญาตนะครับ โอเคครับ ตอนนี้คนไข้ต้องใจเย็นก่อนนะครับ เพราะว่าอัลไซเมอร์มีทั้งหมดสามระยะครับ ระยะแรกผู้ป่วยจะมีความจำถอย สามารถสังเกตได้ด้วยตัวเอง ถามซ้ำๆหรือว่าถามเดิมๆ มีอาการสับสนทิศทาง ภาวะเครียด อารมณ์เสียง่าย และซึมเศร้า แต่ยังใช้ชีวิตได้ปกตินะครับ ซึ่งระยะกลางที่คนไข้เป็นอยู่ตอนนี้ ผู้ป่วยจะมีความจำที่แย่ลง อาจมีอาการเดินออกจากบ้าน แบบไม่มีจุดหมาย พฤติกรรมที่เริ่มมีปัญหาในการดำเนินชีวิตประจำวัน มีชุดความคิดที่ไม่อยู่ในโลกความเป็นจริง เช่น คิดว่าคนมาทำร้าย คิดว่าคู่สมรสนอกใจ อาการคล้ายๆเมายาครับ และสุดท้ายผู้ป่วยจะมีการตอบสนองสิ่งรอบข้างน้อยลง สุขภาพทรุดโทรม ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ ภูมิคุ้มกันอ่อนลง นำไปสู่การติดเชื้อและเสียชีวิตได้ ซึ่งผู้ป่วยยังไม่ถึงตอนนี้ครับ สบายใจได้ ซึ่งในตอนนี้คนไข้ตอนที่ผมบอกไปอยู่ในระยะขั้นกลางครับผม ยังไม่สุดท้ายนะครับ ยังมีทางรักษาได้อยู่ แต่ต้องอย่างขมักเขม้นนะครับ
ถึงแม้จะไม่มียารักษาที่ รักษาให้หายขาดได้ แต่ก็มีวิธีที่ที่จะ ช่วยชะลอการ อัลไซเมอร์และสมองเสื่อมนะคะ เช่น การทานอาหารที่มีประโยชน์ก็คือ แซลมอน แซลมอนนะคะ แล้วก็ธัญพืชแล้วก็ถั่วค่ะ แล้วก็การจับการฝึกสมองด้วยการเล่นเกมแล้วก็คุยกับครอบครัวหรือคนรอบข้างนะคะ ค่ะ และถ้าให้ดีนะคะ การออกกำลังกายก็ช่วยเหมือนกันนะคะ เพื่อที่ร่างกายมันจะได้ active ขึ้น โอเคนะคะ คุณคนไข้ขอบคุณค่ะ อืม
ในเมื่อตอนนี้คนไข้อยู่ในช่วงระยะกลางนะครับ หมอทำได้แค่จ่ายยาไปก่อนนะครับ แล้วเราดูอาการเบื้องต้นก่อน นี่ครับคนไข้ ครับ ชำระเงินได้ที่เคาน์เตอร์ได้เลยครับ
ช่องนี้ว่างค่ะ เออพี่คะอันอันนี้มันอ่านว่าอะไรเหรอคะ
ไหนพี่ขอดูหน่อย อ๋อเมื่อคืนนี่เองรอพี่แป๊บนะเดี๋ยวพี่ไปเอาโน้ตบุ๊กก่อน
A few moments later.
นี่คือยาเลคาเนแมบและโดนาเนแมบเป็นยาต้าน เบต้าและสารอะไมลอยด์เป็น แล้วก็อ๋อลืมไปว่าต้านโปรตีนด้วยโปรตีนเทา ซึ่งได้ รับรองมาจากผู้ที่ มีภาวะโรคสมองเสื่อม แล้วก็ผู้ที่มีภาวะบกพร่อง ส่วนวิธีการรักษาเนี่ยก็คือจะฉีดเลคาเนแมบในหลอดเลือดดำ ทุกๆสองสัปดาห์ ส่วน โดคาเนแมบเนี่ยจะฉีดในหลอดเลือดดำเหมือนกัน แต่ว่าจะทุกๆสี่สัปดาห์ อันนี้โอเคไหมคะ
โอเคค่ะรุ่นพี่
หลังจากวันนั้นที่ได้ไปหาคุณหมอ และคุณหมอก็จ่ายยามาให้ คุณพ่อก็เริ่มมีอาการที่ดีขึ้น ถึงแม้ว่าโรคอัลไซเมอร์จะไม่หายขาด แต่อย่างน้อยพวกเราก็ยังอยู่ด้วยกันตรงนี้